โหยหามาตลอดเกือบทั้งชีวิต ในที่สุดก็ได้เจอพ่อผู้ให้กำเนิดแล้วสำหรับนักแสดงชื่อดังมอริส เค ที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวเคยออกมาประกาศตามหาพ่อที่ไม่เคยพบหน้ากันมานานถึง 57 ปี ก่อนหน้านี้ทั้งคู่ได้พูดคุยกันผ่านทางโทรศัพท์ แต่ยังไม่มีโอกาสได้เจอกัน โดยมอริส เคมีแพลนว่าจะเดินทางไปหาคุณพ่อ แต่ด้วยสถานการณ์โควิด-19 จึงทำให้แผนที่จะต้องเดินทางถูกเลื่อนออกไปตลอด แต่ล่าสุดค่ะ วันที่ 2 เมษายนที่ผ่านมากับวันที่รอคอยมานานแสนนาน เจ้าตัวได้โพสต์คลิปเล่าถึงเหตุการณ์ที่ตนเองกำลังบินไปที่สหรัฐอเมริกา เพื่อจะไปให้ทันงานฉลองวันเกิดครบรอบ 84 ปี แต่กลับต้องเจอเหตุการณ์ไม่คาดคิด
ผมดันตกเครื่อง เรื่องมันเกิดขึ้นอย่างนี้ครับ คือผมเนี่ยเดินทางมาจากที่พักเนี่ยนะครับที่คอนเนตทิคัตเนี่ยนะครับ มาขึ้นเครื่องที่นวร์กสนามบินนวร์กที่นิวยอร์กเนี่ยตอนประมาณตี 2กว่า เราก็เข้าไปที่สนามบินอะไรเรียบร้อยแล้วล่ะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ขึ้นเครื่องครั้งแรกเนี่ยนะครับขึ้นเครื่องมาเสร็จแล้วแล้วมาลงที่
ชาลอต
ที่ไหนนะ
ชาลอต
ชาร์ลอตนะครับในนอร์ทแคโรไลนาเนี่ยนะครับ ซึ่ง flight ต่อไปที่เราต้องบินเพื่อมาเบอร์มิงแฮมอลาบามา ซึ่งเป็นสนามบินที่ใกล้บ้านพ่อผมมากที่สุดเนี่ยนะครับเขาบอกว่า boarding time เนี่ย8:15 ฉะนั้นเรามาถึง6โมงกว่าๆเกือบ7โมงเนี้ยเราก็มีเวลา เราก็เลยไปนั่งทานอาหารกันกับเพื่อนๆที่มาด้วย พอไปถึงที่เคาน์เตอร์ปุ๊บเนี่ยประมาณ8โมง10เคาน์เตอร์บอกว่าปิดแล้ว คุณไม่สามารถเข้าได้ นั่นหมายความว่าไง ผมตกเครื่องเท่านั้นแหละครับ หัวเนี่ยฟูตั้งเลยพรึ้ง แล้วเอายังไงดี ก็นั่งคิดกับเพื่อน เพื่อนก็ไปด้วยกัน3คนนะก็นั่งคิดกันว่าจะเอายังไง เราก็จะเช่ารถเนี่ยนะครับ จากที่เนี่ย จากสนามบินแห่งนี้นะครับ ซึ่งจะใช้เวลาประมาณ 5 ชั่วโมงในการที่จะไปหาพ่อผมตัดปัญหาทุกอย่าง
หลังจากที่ทั้งคู่ได้เจอกัน มอริส เค ก็ได้โพสต์ภาพคู่คุณพ่อพร้อมข้อความประมาณว่า แม้ว่าวันนี้ผมจะเจอเรื่องไม่คาดฝันมากมาย แต่ในที่สุดฉันก็ได้พบพ่อผู้ให้กำเนิดฉันแล้ว ขอบคุณพระเจ้าเรียกได้ว่าสิ้นสุดการรอคอยที่เต็มไปด้วยโมเมนต์ความอบอุ่น ถือเป็นเรื่องราวที่น่ายินดีของมอริส เค ทางทีมข่าวขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ